สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ไม่เห็นหน้าค่าตากันหลายวันนะครับ นะวันนี้ก็เพิ่งเสร็จธุระนะครับบังเอิญไปส่งพระนะครับให้ลูกค้าที่ พันทิพย์นะครับงามวงวาน นะครับก็ก็ต้องบอกว่าของผมเนี่ยทั้งรับเช่าทั้งปล่อยเช่านะครับ ก็เพียงแค่ว่าบางทีลูกค้านะครับอยากได้พระอะไรเนี่ยก็สามารถ ไลน์ ไอ ดี นะครับมาหาผมได้เช่นเดียวกันนะครับกับสองอยากปล่อยพระอะไรนะครับก็ ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนะครับพี่ๆถ่ายรูปพระนะครับส่งมาหาผมได้เลยแต่ส่วนมากนะต้องบอกว่าพระส่วนใหญ่เท่าที่ผมมีเนี่ยก็บางทีนะครับก็ต้องบอกว่าจะนะครับบางทีก็อาจจะหมดนะครับนะก็อาจจะไม่ได้มีจำหน่ายให้พี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทั่วๆไปนะต้องบอกอย่างนี้นะครับก็มาถึงบ้านวันนี้ นะครับอีกอย่างนะครับวันนี้เนี่ยนะจากที่ผมไปเอ่อเขาเรียกว่าเอาพระไปส่งด้วยนะครับแล้ววันนี้เราก็มีนะครับเอาพระไปส่งให้ลูกค้าแล้วก็มีลูกค้านะครับติดต่อมาขายพระให้ผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมได้พระอะไรนะเดี๋ยวมาดูกัน อ่านี่นะครับก็ได้มาประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับบังเอิญขอขยับ กล้องนิดนึงนะนี่นะครับ นี่เพิ่งถึงบ้านนะครับสดสดร้อนๆเลยก็เลยนะครับเอามาทำคลิปให้พี่ๆนะที่ติดตามเนี่ยได้ดูกันว่านะครับ ผมได้พระอะไรมาบ้างนะวันนี้ก็ต้องบอกว่าได้พระไม่เยอะนะจริงๆเนี่ยลูกค้าอยากปล่อยกรมตำรวจแปดสิบปีด้วยแต่เพียงแค่ว่านะครับลูกค้าอยากจะเก็บไว้ใช้นะครับเราก็ไม่ว่านะครับก็นะครับลูกค้าอยากปล่อยชุดนี้ นะครับก็เอาตามสะดวกของลูกค้าเลยนะครับผมก็เช่ามานะครับสามชิ้นนี้นี่แต่ผมอยากจะบอกพี่ๆ เอฟ ซี นะหรือลูกค้านะครับเวลาสมมุติถ้าพี่ๆเนี่ยนะครับมีพระ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับมีพระเนี่ยผมแนะนำว่าอย่านะครับอย่าเพิ่งแกะนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกหรืออยู่ในกรอบทองนะครับก็ก็อย่าอย่าเพิ่งแกะเลยต้องบอกอย่างนี้เดี๋ยวนะผมไม่มีรูปนะครับ นะครับก็เดี๋ยวผมให้ดู นะครับก็ถ้าพี่ๆเนี่ยมีพระอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้นะแบบนี้เห็นไหมพี่ๆนะครับพี่ๆอย่าเพิ่งแกะนะบอกผมผมก่อนนะครับอย่าเพิ่งแกะนะครับพระเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามถ้าตกลงกันซื้อเอ่อตกลงที่จะขายแล้วหรือจะให้ผมไปดูเนี่ยพี่ๆอย่าเพิ่งแกะเลยไม่ว่าจะเป็นกรอบพลาสติกหรือกรอบทองนะครับ นะครับแล้วก็ องค์พระนะครับไม่ว่าหลวงพ่ออะไรเนี่ยพี่ๆเก็บไว้เลยอย่าไปเช็ดอย่าไปล้างโดยเด็ดขาดทุกกรณีนะครับเพราะว่านะครับล่าสุดองค์นี้เนี่ยนะครับเจ้าของนะต้องบอกว่าเจ้าของนะครับก็แกะออกจากกรอบพลาสติกนะครับแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่านะครับแกะไปโดนบริเวณนี้นะครับหรือนะครับตอนอัดพลาสติกเนี่ย โดนอยู่แล้วนะพี่ๆดูนี่ องค์นี้นะครับนี่เห็นไหม องค์นี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นท้าวเวสนะครับหลวงปู่หมุน นะครับนี่เนื้อนวะนะครับนี่เจ้าของเขาเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับแล้วก็แกะ นะตอนส่งให้ผมดูเนี่ยคุยกันผ่านไลน์เนี่ยยังไม่ได้แกะนะครับบังเอิญก่อนถึงผมไม่รู้ว่านะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับเจ้าของก็คิดว่าอาจจะอยากให้ผมดูชัดๆนะครับก็เลยแกะนะแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าเครื่องมือนะครับของลูกค้าไปโดนหรือว่านะครับตอนช่างเลี่ยมเนี่ยเขาโดนอยู่แล้วนะครับเห็นไหมเป็นรอยนะครับ นี่นะ นะในเรื่องร้ายนะครับก็ยังมีเรื่องดีนะก็ทำให้องค์นี้เนี่ยดูง่ายเลยนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อนวะชัดเจนเลยนะครับนี่ นะครับเห็นไหม นี่ นะครับก็แนะนำนะฮะลูกค้าว่าอย่านะครับไปทำอะไรนะครับนอกเหนือจากที่เราคุยนะไม่ว่าจะเป็นล้างพระหรือแกะพระออกจากกรอบนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะขอแกะให้นะเราดูกันแบบ เอ่อเจอกันนะครับเพราะบางทีเนี่ยนะครับเราจะได้วิเคราะห์ก่อนว่าพระเนี่ยมีร่องรอยโดนจับอะไรก่อนไหมกรณีที่เลี่ยมนะครับหรือนะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีลูกค้าปล่อยพระผมนะครับตอนคุยกันเนี่ยพระ สภาพเดิมๆนะเขาจะเรียกว่าผิวหิ้งเนี่ยแต่นะครับ ตอนนัดเจอจริงๆนะพระนี่ขาวจั๊วเลยนะครับลูกค้าไปล้างนะครับอย่าไปทำนะครับอย่าไปอย่าไปล้างพระทุกกรณีเลยนะนะครับ นะครับให้คนที่เขาจะมาเช่าต่อเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองนะครับนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราล้างไม่ถูกเนี่ยพระจะเสียสภาพนะครับองค์นี้เนี่ยดูง่ายมากนะครับนี่ นะครับใครมี นะฮะเกจิคณาจารย์พระเครื่องพระบูชาต่างๆนะฮะที่คิดว่ามีราคามีมูลค่าและชัวร์ว่าแท้เนี่ยส่งหาผมได้เลยนะครับผมดูว่าแท้เนี่ย นะครับผมเช่าแน่นอนนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะขออนุญาตแกะนะครับ นะครับ นี่ นะครับ นี่นะฮะ นะ นะครับนี่หลวงปู่หมุนนะครับ นี่ นะครับ นี่ นะครับ ใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ นี่วิธีการดูนะผมเอาเป็นว่านะผมจะจะเรียกว่านะครับพี่ๆสามารถไปดูนะครับในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะเขามีชี้นะครับจุดเก๊แท้อยู่แล้วนะครับดูไม่ยากนะครับนี่ นะครับดูไม่ยาก นะครับนี่องค์นี้เนี่ยผิว นะครับปี๊ดเลยนะองค์จริงจะผิวส้มนะบังเอิญกล้องนะครับเห็นไหม นะครับหรือแสงไฟผมมันสีส้มนะฮะ นี่นะครับเนี่ยนี่อ่าประมาณนี้นะครับองค์จริงจะสีส้มแบบนี้นะครับ นะครับรุ่นนี้เล่นไม่ยากนะผมถึงบอกนะครับว่าข้อดีของการที่เรามีพระนะครับในยุคเดียวกันเนี่ยสามารถนะครับนำมาดูเปรียบเทียบนะครับใช้ประกอบกันได้นะนะครับ นี่ แบบนี้ นะครับ นะครับ นี่นะฮะ นะครับจริงๆเจ้าของเนี่ยนะครับเขามีกรมตำรวจแปดสิบปีนะครับแต่เพียงแค่ว่าอาจจะเสียดายนะครับก็เลยไม่ไม่ไม่ขายนะนี่แล้วผมให้ดูนิดนึงสำหรับสิงห์เนี่ย นะครับ นะครับใครมีผมยินดีรับเช่านะครับหลวงพ่อหอมนะครับหลวงพ่อเดิม นะครับวัดหนองโพเนี่ยนะครับหลวงพ่อหอมเนี่ยนะครับ นะฮะหรือหลวงพ่อมุ้ยนะครับสิงห์แบบนี้นะครับจะมีไซส์ใหญ่นะครับเท่ากล่องไม้ขีดจะมีทรงเครื่องจะมีเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อมีคาบแก้วนะครับมีติดปีกนะครับมีหลากหลายศิลป์นะพี่ๆมีแบบไหนนะครับที่เก็บเก่าเดิมนะครับเดิมๆเนี่ยสามารถส่งมาขายผมได้เลยนะผมยินดีรับเช่านะครับนี่ นะครับ นะครับนี่ นะครับ นะผมต้องบอกว่าพวกเครื่องรางนะครับต้องบอกว่าถ้าเป็นเครื่องรางที่แบบว่าแท้ๆเนี่ยจะดูง่ายนะครับแต่เมื่อไรก็ตามถ้าเป็นก้ำกึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะปลอมสูงนะครับใครมีแบบไหนสามารถส่งมาขายผมได้เลยนะครับนี่ลูกค้านะครับลูกค้าก็แบ่งนะครับแบ่งตะกรุดมาให้อันนี้นะครับนี่นะครับหลวงหลวงปู่แย้มนะครับวัดตะเคียนนะครับนี่ตะกรุดแบบนี้นะครับผมก็รับเช่านะครับอันนี้เจ้าของเช่ามาเดิมในสมัยนั้นเลยนะครับนี่สภาพดีมากนะผมเชื่อว่าซองเดิมด้วยนะครับนี่ นะครับ นะครับใครมีติดต่อหาผมได้เลยนะก็วิธีการง่ายๆนะตอนนี้ผมเชื่อว่า เอฟ ซี พี่ๆหลายท่านนะครับ นะครับตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยอาจจะแอดนะครับเพิ่มเพื่อนผมใน ไลน์ เนี่ยไม่ได้ผมบอกอย่างนี้นะนะครับพี่ๆแอด ไอ ดี ไลน์ นะฮะ ไลน์ Official หลักๆของผมถ้าไปดูในคลิปเก่าๆเนี่ยนะครับมันยังเป็น ไลน์ ที่ใช้เบอร์ผมบางทีมันจะแอดได้บางทีมันจะแอดไม่ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นเนี่ยเพื่อนผมเต็มหรือเปล่านะครับเพราะว่าใน ไลน์ ทั่วไปเนี่ยนะครับมันจะจำกัดเพื่อนบางทีเราแอดเพื่อนหรือคนอื่นเนี่ย แอดเราเยอะเกินไปนะครับมันก็จะแอด นะครับไม่ได้นะเพิ่มเพื่อนไม่ได้ นะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาวิธีการแอด ไอ ดี ง่ายๆนะพี่ๆผมบอกอย่างนี้นะครับ พิมพ์ at sign นะครับแล้วก็ mark M A R K นะครับ นะครับหก หกตัว กดค้นหานะครับ ส่งรูปชัดๆมาหาผมได้เลยนะครับหรือวิธีการง่ายๆนะพี่ๆนะครับโทรมาหาผมก็ได้นะครับแจ้งว่าอ่าไลน์เนี่ยแอดไม่ได้ขึ้นว่าเพื่อนเต็มนะฮะเดี๋ยวผมดำเนินการนะครับจัดการให้นะครับไม่ยากนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก็ก็ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับมีพระอะไรเนี่ย พระเครื่องนะครับพระบูชา เครื่องรางของขลังที่คิดว่ามีมูลค่ามีราคามีดหมอนะครับสิงงาแกะต่างๆจริงๆมีเครื่องรางเยอะแยะมากมายนะครับตะกรุดนะครับมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเยอะแยะมากมายพี่ๆมีแบบไหนเนี่ย สามารถส่งมาขายผมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นเดียวขอให้แท้ก็แล้วกันนะครับหรือจะมีหลายชิ้นนะครับ นะครับเดี๋ยวผมไปดูผมไปคัดให้ นะครับไม่ต้องกลัว นะครับแต่ถ้าพี่กังวลไม่สบายใจผมแนะนำไปแล้วนะวิธีการง่ายๆเลยนะครับวางพระนะครับสักห้าองค์ สี่ห้าแถวก็ว่ากันไปถ่ายรูปแชะมาทีนึงก่อนถ่ายกดให้โฟกัสก่อนนะบางทีอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะครับก็อาจจะ เทคโนโลยีบางทีเราอาจจะยังใช้ไม่คล่องนะครับก็กดให้โฟกัสก่อนแล้วก็กดถ่ายมาเดี๋ยวผมสนใจองค์ไหนนะเดี๋ยวผมจะ จิ้มบอกเองว่าขอรูปนี้เพิ่มรูปนี้เพิ่มนะครับนะครับเราดูแบบชัดเจชัดเจนนะครับ ดูเบื้องต้นสุดท้ายเนี่ยถ้าเราตกลงกันผมขอดูเรานัดเจอกันเดี๋ยวผมจะดูว่า พระองค์นี้เนี่ยเก๊แท้ยังไงนะครับหรือยังไม่ใช่นะครับแล้วเดี๋ยวนะครับเราคุยกันนะครับเช่าได้ผมเช่าอย่างวันนี้ชุด หลวงปู่หมุนเนี่ยผมเช่ามาได้ผมก็เช่ากรมตำรวจเนี่ยลูกค้าไม่โอเคนะครับก็ไม่ได้เช่ากันก็ไม่เป็นไรนะครับก็เพียงแค่ว่าเวลาเกิดการเดินทางซื้อซื้อขายกันเนี่ยก็ขอให้มันได้เสียกันนะครับก็ได้ซื้อได้ขายกันนะบางทีบางท่านเนี่ยเราไปนะครับก็ก็เอ่อก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อขายกันจริงๆเนี่ยคุยชัดเจนในไลน์เลยนะครับเบื้องต้นก็จะดีแต่บางคนเราเข้าใจว่าอยากจะให้เราดูของนะครับก็เอาตามสะดวก นะครับแต่ก็นะครับ คุยกันตรงๆชัดเจนนะต้องบอกอย่างนี้ผมค่อนข้างชัดเจนนะครับตรงไปตรงมาคุยได้ทุกอย่างนะครับพี่ๆพูดมาเลยนะครับนะฮะกรมตำรวจแปดสิบปีเนี่ยแน่นอนนะครับใครก็มองเราว่านะครับเป็นสายตรงของรุ่นนี้แน่นอนนะนะครับถ้ามีเข้ามาผมเช่าตลอดอยู่แล้ว นะครับส่วนพระอื่นๆเกจิคณาจารย์อื่นๆผมดูชอบผมเช่าหมดนะครับอย่างตัวอย่างวันนี้ที่ผมให้ดูนะครับก็เช่ามาให้พี่ๆดูนะครับการดูเก๊แท้เนี่ยนะครับสภาพพระเนี่ยผมขออนุญาตเป็นคนดูถ้าผมดูชอบดูถูกใจผมจ่ายเงินให้พี่ๆแน่นอนแล้วเงินนะครับจ่ายไปแล้ว ใช้ได้เลยนะครับไม่มีขอคืนทุกกรณีนะครับเพราะว่านะครับจะเก๊จะแท้เนี่ยผมรับผิดชอบนะครับก็เข้าใจตรงกันนะครับคลิปนี้ก็อยากให้พี่ๆเข้าใจ นะครับแล้วก็ชี้แนะว่าถ้ามีกรอบ นะครับไม่ว่าจะเป็นล้อมเพชร กรอบพลาสติกนะครับแนะนำอย่าแกะ นะครับเดี๋ยวประเมินนะฮะเดี๋ยวเราคุยกันว่าจะแกะยังไง นะครับ นะฮะหรือพระมีตำหนินะครับเราก็จะได้คุยว่าพระมีตำหนิอยู่นะถ้าแกะออกมาตำหนิแน่นอนเกิดก่อนเลี่ยม โอเคนะผมก็ฝากพี่ๆนะครับอยู่ในกรอบ นะครับหรือพระสภาพยังไงนะอนุรักษ์ให้เป็นอย่างนั้นนะครับอย่าไปเช็ดอย่าไปล้างอย่าไปแกะนะเพราะบางทีเนี่ย นะครับพระสภาพอาจจะเสียนะครับอาจจะมีตำหนิเกิดขึ้นก็เก็บไว้ให้คนที่มาเช่าต่อเนี่ยเป็นคนพิจารณาว่าจะทำยังไงนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับหรือน้องๆที่เพิ่งเข้ามาวงการอยากจะปล่อยพระอยากจะแบ่งปันพระให้ผมนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับพิมพ์ว่า at sign mark M A R K หก หก ตัว นะครับถ่ายรูปชัดๆเข้ามาได้เลยนะครับราคาตกลงกันได้พระนะครับเครื่องรางต่างๆเนี่ยผมดูชอบนะครับผมเช่าแน่นอนโอเคนะฮะมีพระอะไรส่งมาหาเราได้เลยยินดีนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ